โอเคครับสวัสดีครับท่านก็ อะไรวะนะ ทำไม เป็นรอยไล่วะเนี่ย เดี๋ยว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  นี่มัน อะไรวะนะ แล้วว่าสิงเข้าไปวะเนี่ย หมดอะไรวะนะ วันนี้ไว้ทำหมด น่าก็จะเป็นเกมหมวดผีแล้วแน่เร็วจังแน่เนี่ย ใส่หมวกผีน่าจะเป็น อะไรวะเป็นตัวอะไรวะเป็นหัวหัวลำโพงนะ เป็นคนตาสีขาวๆนะนายก็จะจากนั่งยังยิ้มด้วยอะ คืออะไรวะ What is it? คืออะไรวะ อะไรสีขาวเนี่ย อะไรสีขาว อืม แปลกดีแฮะ ทำไม เสียงเสียงตัวเสียงหัวใจตัวเองมาทัวเลย เสียงหัวใจกู โอ้โหไม้ทำไมเป็นสีแดงวะเนี่ย โอเคกูต้องฆ่าแกะแน่ๆขอขอ ขอ อย่างนี้อันนี้ขอโทษ น่าจะจะเป็นหมอผีแล้วแน่ๆว่ะ โอเค น่าจะเป็นหมอผี น่าจะน่าจะเป็นวิญญาณได้กันอย่างนี้แน่ว่ะ มันตีได้ปะ ไม่ได้อะ โอ้โห น่าจะก็เขาเสียงไว้ เอาเพราะนั้นก็ คอนแอคก็ได้ น่าจะเป็นหัวผี หมวกไม้ครับ น่าจะก็เป็นหมวก น่าจะเป็นนกปง มีอะไรเป็นตัวเรียกว่าอะไรบางอย่างไป กี่ตัววะน่าจะ สามตัว ไม่ใช่นะก็จะสองตัว อืมแปลกดีฮะ โอเคกำลังรอ เก็บให้เยอะให้ไว้ ตอนนี้ยังไม่หิว ตอนนี้ก็เลยกำลังเต็มเยอะๆเลย <laughs> โอเค ครบเลย พอ อืม ขนาดนี้มันแปลกๆน่ายิ้มนะ กูผมกูไม่ยิ้มหรอก มันเป็นหัวโตมันเนี่ย มันเป็นหัวตลกมันเนี่ย อือหือ ขนาดนี้ก็มีไม้กับสีแดงแล้ว <laughs> มีไม้กับสีแดง มันคืออะไรวะมันคืออะไรเนี่ย ฮะ น่าจะเป็นหมอผีกับสีแดงวะเนี่ย โอ้โห ไม้สีแดง เราไปต่อดี โอ้ เยอะมากโคตรเยอะ สุกยังวะยังไม่สุกโอเค ไปต่อ ไม่เคยเห็นหมูค่าไว้ไม่เห็นอ่ะ ไม่เจอหมู่บ้านด้วย เนี่ยช่างมาเถอะ ก็จะคำเดียวอี อีบอกเนียงไงได้ไม่รู้ ไม่รู้ว่ากินเดือ อืม คอยดูนะมันมันมันจะมาอีกไหม ไอตัวสีขาวไง แปลกดี มีเด็กไหม ไม่มีข้างล่าง ตกไปตายก็ไม่ไปไม่กล้าไม่หรอก ข้างล่างนะ โอ้ โห ข้างล่างก็มีมียางอยู่พี่ขอ ใส่ใจด้วย จะไปไหนมันนะ ข้างล่างไม่มีอะไร มีเหล็กไหมอ่ะ อุ้ย กำลังเกิดแล้ววะ เดี๋ยวทำหากอไฟก่อน อืม เสียงอะไร เฮ้ยเสียงคนเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไร แกเลยแล้ว เมื่อกี้เสียงฆ่าฆ่าคนเหรอ เฮ้ยเสียง โปร ตบฟ้า โอ้ย แม่งเก็บข้าวโคโค่ โอเคตั้งไว้กันแหละ เอ่อ ก่อไฟกันแหละ ได้กับเป็นทาน รอบสิโกนะ อืม เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ย แย่ละแย่ละโอ้ยโอ้ยโอ้ Oh my god this shot ดีเดียวตาย ตีหัวใจให้รอด เฮ้ย โอ้โหไม่ใช่แล้ว โอ้ เมาหนาชิบหายเอาเอาเททีกู ไม่ก็ แต่ตัวสีแดงมันคืออะไรวะ อย่ารู้มันคืออะไร มันจะมีหัวก็ตาเดียว ไอ้ตัวสีแดงคืออะไรไม่รู้ โอ้โห แกมีลูกโป่งเลย ลูกโป่งหาย โอเคยังอยู่ สวย มีสายทอด ก็ทำให้มีแสงสว่าง สวย โอเค จะไปต่อ กดกดโอเค เราก็ไปต่อดี เราสกูนะ อือมือจาก มีมอนสเตอร์ปะ เออ อืมเป็นร้อยไร่เลย <laughs> มีคนเป็นร้อยไร่ มันคือเกมอะไรวะน่ะ โอ้ น่าจะไปเกมบอร์ด <laughs> โลก อุ้ยเสียงอะไรวะ ไม่ไหมโอ้สุดยอดเลย โอเคไม่ถอดสามพาได้โคตรดี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่กล้าไปสัมผัสกลัว เอาสนักก็คนในตัว เดี๋ยวไปเอาหาตากัน ทานทานโอเคเจอแล้ว สวย อือหือเยอะ เยอะมาก เราสโกปเปลี่ยนต่อ โอเคครบ ไปต่อดีเนาะคนนี้จำไม่ได้ ให้เราสโก
A few minutes later.
ปะปะลำปะละ เว้ย สวัสดี ฮัลโหล Hey guys มีใครอยู่ไหม มึงอย่านะ เชี่ยกูว่าแล้ว โอ้โห no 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 ไอตัวสีแดงมันคืออะไร ไอตัวตัวอะไร แกรู้มันตัวอะไร no get out oh my god กูไปได้แล้วกู
A few moments later.
หืมอะไรอยู่ข้างหลังวะ อย่าบอกนะก็เดียวตั้งดีนะ เดี๋ยวขอทางก่อน <laughs> ขอทาง พอวะ ไม่เยอะละ <laughs> เอาสังก็ ดาบก็ได้ เออคุณเดินเดินลง อ่า ไม่โอเค ขอจะพัง โอเคครบพอ ลองดูมันจะอยู่ข้างล่างมีมีผีไหม <laughs> มีมีผีปะเนี่ย <coughs> โอ้โหดาบ อันนี้เวอร์ชันแปลกๆนะ อุ้ย เจออะไรวะน่ะ อ้าว Oh my god มี monster ไหมคุณนี่เด็กอยากฆ่ากูนะ <laughs> อืม ขนมปังอยู่ข้างล่างได้จริงด้วย เยี่ยม แจม สวย ไม่กล้าไปก็อยู่ข้างล่างแม่ง เพียมเลย ยังมี monster เพียมเลยโดนตา ไอ้เหี่ยวตาย <laughs> ทุยไม่ใช่ อะไรวะน่ะ ตัวเหี้ยอะไรนะ โทษทีไม่มีปืน <laughs> ห้ามโกง โทษทีนะ <laughs> โอ้กระตุกกระตุกกระตุกโทษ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  ขอโทษ มีซอมบี้ไหม ตัวอะไรก็อยู่ข้างล่างนะสองตัวเลย ไอตัวสีแดงก็มีด้วย ไอตัวสีขาวก็มี โอ้โหเพียบเลย โอ้ my god จะไปไหนวะน่ะ ผมไม่กล้าไปไม่ไม่กล้าไปอ่ะ อยู่ไหนกูแน่นอนกูนี่ ไม่รู้มันคืออะไร
Three days later.
โอเค รอน้ำมา โอ้โหตาดิ่ง โอเค เชียคิปเปอร์ อืมอืม อ่านด้วยอันอันแดงแล้วอันแดงโถ
A few moments later.
มา มาเลยมาเลยมามา มาสิมาดิ มันจะตีได้ปะ ทุบได้เหรอ เอาตาย ทุบ เรียบร้อย ไปไหนต่อ ข้างล่างมีเหล็กไหม เอออย่าสกิลเออ อย่าละสกิล เออเออเออ เออกูเจ็บ ไม่ไหวนะกูไม่อยากสู้อ่ะ อ้าวแทงหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยแทงหนึ่งแล้ว อืม โอ้จะตาย เวน เฮ้ย ก็จะตายพากูนี่ โอ้บดี เยอะแล้วอยู่เนี่ย ฮะ ทำหน้าอย่างนี้เหมือนเดิมเลย มึงกล้าเหรอ ไม่กลัวเว้ย อืม โทษที เรียบร้อย ไอตัวสีแดงหายไปไหน ช่างมันเถอะ กลับแล้วไป เอาไว้กลับข้างนอกแน่ๆว่ะ ไปกลับห้องนะกลับข้างนอกไป อันนี้เมื่อเมื่อพูด มึงยังอย่านะมึงอย่านะไอตัวสีแดง ไม่รู้ว่าแกตัวอะไร อืม no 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 โอ้ยอะไร ไม่ยังมีอีกเหรอ ไปยัง ไปแล้ว โอ้ my god จะกำเลย ไปยัง พี่ครับพี่ครับ ขอยากลับ โอ้ใจเย็นใจเย็น พี่ขอร้อง กูกลับแล้วไป เดี๋ยวคลิปกันนี้พอนะคลิปนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อติดติดอีเวง ไม่ได้ โอเค อะไรต่อวะ ไม่เล่นนานนะพี่พีเอผู้ชม ไม่ผมไม่เล่นกับพี่ไฟหรอกก็ <laughs> ผมเบื่อแล้ว เหนื่อย เฮ้ย อันนี้อันนี้พอนะอันนี้พอละไงก็ชิมาก็ชิมาด้วยอันนี้พอแล้วพอพอพอ พอละเหนื่อยละ โอเคก็ก็ชิปหน้าก็ก็ชิปใหม่ด้วย ก็นี้กดก็แชร์กดใจใครนะ ก็ก็ชิปใหม่ เกลือไม่ส่ง ก็ชิปหน้าจะไหมครับสวัสดีครับบาย